แกงหยังเจ้า
แกงแคปีตานเจ้า
แกงแคปีตานหัน เดี๋ยวนี้แม่หลวงเปิ้นแกงแคปีตานเลี้ยงงานศพอันบ้านเจ้า โอ้ น่ากินขนาดเลย ฝีมือนี่ เชฟคนนี้นี่ มีให้เต้าเน้อ เจ้า เด็ดแต๊ๆ นี่ โอ้ หั้น เด็ด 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 เนี่ย น่ากินขนาดเนี้ย โอ้ น่ากินขนาดเลย
ใส่เลย
เอาละ ใส่แล้ว ใส่ปีตานลงแล้ว เอาแล้ว เด็ด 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 สุดยอด อร่อยแต๊ โอ้ หอมแต๊หอ หอมขนาด